Kamisato Art.
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผมและนี่คือรีวิวไอดีตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นั่นเองนะฮะ ผมกับ ไอ ดี ของคุณ Laazy นะครับ เอ อาร์ ห้าสิบแปด นะครับ และทีมหินสุดแกร่งของเขานะฮะโนเอลหยุนจินและ Lumine นะฮะแบบเวล แปดสิบ นะครับ และสังเกตดาบด้านหลังนะครับ โอ้โห Lumine ดาบม่วงนะครับ โอ้โห จัดไปนะ ไม่น่าเชื่อนะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับ <laughs> โอเค จะโหดขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันในรีวิว ไอ ดี ตอนนี้นะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ และฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ และไปพบกับผู้สนับสนุนของช่องเรากันสักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่าน ไลน์ at Richmanshop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่ Website ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่านะ ไอ ดี นี้นะครับจะโหดขนาดไหนนะครับ ตัวละครก็โอ้ใช้ได้นะ ไม่ได้มีทุกตัวประมาณครึ่งหนึ่งนะ ฮูเต๋าเซียวการยู raiden มิโกะ ประมาณนี้นะครับเอาจริงตัวห้าดูไม่ได้เยอะมากด้วยซ้ำมาดูอาวุธกันดีกว่า อาวุธก็มีไม่เยอะมากเหมือนกันนะ ก็ถือว่ากลางๆนะ มี Elegy for the End ขัดสองนะครับ อ่า Amber ถือด้วยนะ ธนูเวลเก้าสิบนะฮะ การยูถือ Amos Fischl Skyward ครับ คืออาวุธแต่ละชิ้นเนี่ย แบบตัวที่ถือเนี่ยเหมาะๆทั้งนั้นเลยนะ อาจจะ <laughs> อาจจะยกเว้น Mistsplitter ที่ถือโดย Lumine คือสงสัยมากเลยนี่คือจงใจเปิดมาอวยวะเนี่ย โอ้โห ถ้าเปิดดาบม่วงมาอวย Lumine นี่เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากนะ บอกเลยนะ โอเคเรามาดูแบบเรียงตัวกัน ก็เป็นโนเอลนะ เป็นไฮไลท์ของ ไอ ดี นี้เลยนะดูแล้วนะ ถือ Serpent Spine นะขัดสี่ ก็ทำไมโนเอลถึงไม่มีดาบห้าดาวนะครับ อาจจะเพราะว่าไม่มีดาบใหญ่ห้าดาวสักอันเลยนะ แล้วก็เป็นเซตใหม่นะ Hux of Opulent Dreams บวกเต็ม ซี หก Talent นี้อัพเต็มแล้วด้วยนะครับ โอ้โห โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูแน่นอนนะ อยากรู้มากว่าโนเอลปั้นขนาดนี้เนี่ย def สองพัน crit rate crit damage ร้อย ร้อยหกสิบเนี่ย จะจะฟันแรงขนาดไหนนะ แล้วมี buff หยุนจินด้วยนะ buff หยุนจิน ซี หนึ่ง นะเฟลเนียแลนขัดห้า ใส่เซตฮักบวกเกือบเต็มเหมือนกันนะ ขาดถ้วยนิดเดียวเองนะ อี อาร์ เยอะใช้ได้นะเนี่ย วิธีการปั้นหยุนจินง่ายๆนะก็คืออัดอัด อี อาร์ ไปเยอะๆหน่อยนะเนี่ย อี อาร์ เยอะๆเล่นง่ายนะ เบอร์ได้ตลอด ต่อไปซายุเวลเจ็ดสิบนี่คือปั้นจริงหรือปั้นเล่นไม่แน่ใจแต่โอ้โห artifact ก็ครบอยู่สี่ลม ซี หนึ่ง นะครับ แต่ดูแล้วอาจจะปั้นเล่นก็ได้นะ เอามาเป็นตัวฮิวเฉยๆเพราะไม่ไม่มีจีนแน่เลย อ๋อ ไม่มีจีนจริงด้วย คือเป็นสถานสถานการณ์ที่ปั้นซายุได้ดีนะ คือต้องการตัวลมที่ฮิลได้ ก็ไม่มีจีนก็มีซายุอีกตัวหนึ่ง ก็ดูตอบโจทย์ดี นะครับ แต่ว่าซายุเล่นกับตี้หินมันก็ไม่ได้แบบปั่นธาตุอะไรได้ปะเนอะ ถ้ามีตัวฮิลตัวอื่นที่ดีกว่านี้เนี่ย เอ้ยแต่เดี๋ยวนั้นโนเอลก็ฮิลได้ไม่ใช่เหรอ โนเอลกด E ฟันก็ฮิลแล้วเนอะ เพราะฉะนั้นเอาจริงสล็อตเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นตัวเสริม damage ก็ได้นะ เช่นแบบ Raiden อะไรเงี้ย <laughs> เอา Raiden มาเป็น sup ฟิชเชลอะไรเงี้ยก็ได้นะ คิดว่านะ คิดว่า Lumine นะมิสมิสปลิเตอร์นะ ว้าว แบบเห็นแล้วว้าวมากอันนี้ artifact เป็น โอ้โห Lumine ใส่ burst Elemental Burst Damage damage ดิน ว้าว น่าจะ น่าจะแรงเอาเรื่องอ่ะว่าใส่มิสปลิเตอร์อ่ะ อัตราส่วน crit rate crit damage ก็ดูใช้ได้เลยนะครับ มีการยูถือ เอมอสนะฮะ ที่ปั้นเต็มแล้วด้วยนะครับผม ก็ส่วนใหญ่การยูเนี่ยผมเห็นใส่ artifact เซตนี้กันทั้งนั้นเลยนะเซตนี้ยอดฮิตมากๆ Wanderer's Trove นะครับ Raiden ถือ The Cash ขัด ห้า นะ แล้วก็ crit damage หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ crit rate ห้าสิบ โอเคเลย เพราะ The Cash บวกอีก artifact เต็มแล้วนะครับ Raiden ซี ศูนย์ Raiden ดู full แล้วนะ ฮูเต๋าถือ Black Cliff โอ้ไม่ไม่ค่อยเห็นฮูเต๋าถือ Black Cliff จริงๆฮะ คือผมว่าข้อเสียอันนึงของฮูเต๋าถือ Black Cliff คือมันแบบ กว่ามันจะได้ buff เนี่ยมันมันต้องฆ่าศัตรูก่อน แล้วก็มันเป็น buff attack ด้วยที่เป็น buff ที่น่าจะด้อยที่สุดของฮูเต๋าแล้ว คือฮูเต๋าอยากได้พวก อี เอ็ม เลือดพวกเนี้ยมากกว่านะ attack เปอร์เซ็นต์น่าจะแบบมีเยอะแล้วจาก skill E นะ เป็นฮูเต๋า ซี หนึ่ง ด้วยนะ ผมเข้าใจเลยทำไมมี Elegy ซี สอง แต่จริง เอา คือยังไงอะสลับสลับเอาโฮมามาเล่นกับเซียวก็ได้ จริงๆ Black Cliff เนี่ยดูจะเหมาะกับเซียวมากกว่าด้วยซ้ำเพราะเซียวเนี่ยถนัดถนัดมอนหมู่มากกว่าฮูเต๋าอยู่แล้วนะ คือลักษณะของการเล่นเนี่ยถ้าเป็นมอนเดี่ยวหรือเป็นบอสเนี่ยหรือเป็นหุ่นไม่กี่ตัวเนี่ยฮูเต๋าเก่งกว่า แต่ถ้าเป็นมอนเยอะๆหน่อยสี่ห้าตัวเงี้ยผมว่าเซียวเก่งกว่านะมันแบบกระจาย damage ไวกว่า เพราะฉะนั้นก็เลือกใช้อาวุธที่ buff มันเอื้อก็ได้นะฮูเต๋าผมว่า ยังไงโฮมาก็น่าจะดีกว่า แล้วก็ artifact ก็ดูดีอยู่แล้วนะโฮมากับปลดหนึ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงแรงมาก ไอ ดี นี้เอลอยเวลแปดสิบด้วยนะ แต่ก็ไม่มี artifact มิโกะนะ มิโกะถืออาวุธอีเวนต์โอเค artifact เต็ม ก็โอ้ crit rate เยอะมากเลยอะเล่นได้เหมือนกันนะมิโกะไอดีนี้ อี อาร์ ก็เยอะอยู่ เพราะว่า ใส่ทำไม อี อาร์ เยอะขนาดนั้นวะ นาฬิกา อี อาร์ เนี่ยโอ้ใส่นาฬิกา อี อาร์ เลยเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าอาวุธบวก attack เปอร์เซ็นต์แล้วมั้งใช่ไหม แต่ผมว่า อี อาร์ ล้นไปไหม เพราะว่าถ้ากดกดไอ skill E อีกอะมันได้เพิ่ม สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะเท่ากับว่านี่คือ นี่คือ ร้อยแปดสิบ บวก สี่สิบแปด เป็นประมาณ สองร้อยยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันมันล้นไปไหม แล้ว burst ยาเอะก็ cooldown แอบนานก็ไม่น่าจะใช้ได้ทันทีนะ เคอฉิงโมนาหนิงกวงซูโครสดิโอนาเดี๋ยวนะตัวไหนที่เราดูเพิ่มอีกดี เออ โมนาเนี่ยหลังๆมาเนี่ยดูแบบ ดูหายหายไปเหมือนกันนะแต่ว่าผมคิดว่าโมนายังเป็นตัวละครที่เก่งมากๆอยู่นะในเรื่องของการแปะน้ำแล้วก็ burst ที่มันทำให้เพื่อนแรงขึ้นเนี่ย แต่ว่าในตี้ freeze เนี่ยก็บางทีมันมีทางเลือกใหม่เข้ามาไงแต่ผมว่าโมนาก็ยังเป็นหนึ่งในตัว top ในตี้ freeze อยู่ดีนะยิ่ง patch นี้มีเวนติมาด้วยอ่ะก็ตี้ไออารมณ์แบบพวกโมกาน่าอะไรเงี้ย ก็กลับมาเล่นได้แน่นอนนะน่าจะดีกว่าแนวแนวโคโคมิด้วยซ้ำนะครับ ก็ใครที่มีโมนาเนี่ยปั้นไว้กลางๆได้นะ ประมาณเวลแปดสิบเนี่ย ซูโครสก็แปดสิบนะ artifact ครบเช่นกัน เอ่อดิโอนานะ artifact ครบเช่นกันนะครับผม เอ่อฟิชเชล ก็อุ้ยฟิชเชลสายกายภาพเหมือนเนี่ย อะไรกัน ฟิชเชลสายกายภาพผมบอกเลยผมเคยลองปั้นเหมือนกัน ไอ ดี เนี่ยแหละ ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยช่วงแรกๆอะผมเคยพยายามปั้นฟิชเชลสายกายภาพอยู่ ก็ยิงมันดีนะในช่วงนั้นอะแต่มันยังไม่ใช่ช่วง late game ไงช่วงนั้นผม เอ อาร์ แค่ประมาณสักสี่สิบอะก็ก็สนุกดีแต่พอจะไปลง content end game แล้วไม่ไหว <laughs> เปยโถนะครับโอ้เปยโถก็เซต emblem จัดเต็ม ซินหยันนะครับก็ artifact เยอะใช้ได้นะครับซินหยันถือ Lithic Blade นะครับอ่าดาบนี้มีใครไม่รู้จักสารภาพมาซะดีๆนะครับ มีอะไรอะเอฟเฟกต์ดาบคือพลังสามัคคีนะครับสำหรับตัวละครในปาร์ตี้ที่มาจากเมืองหลีเว่เนี่ยคูณเข้าไปเนี่ย ได้สูงสุดสี่ครั้งเนี่ย จะได้ Attack เปอร์เซ็นต์เพิ่มและ Crit Rate เพิ่มนะครับ ดาบนี้เนี่ยเป็นดาบที่แบบนานๆมากจะเห็นสักทีหนึ่งนะครับ ไอ ดี ผมไม่มีด้วยซ้ำนะครับดาบเนี่ยบ้าบอสุดๆโอ้โหซินหยัน ซี หก ปั้นแบบปั้นเยอะอยู่นะเนี่ย เซียงหลิงถือ Dragon's Bane โอ้เซียงหลิงก็เต็มเหมือนกันนะเต็มทุกตัวเลยดีนี้ดูมาเยอะแยะเลย ดูมาหลายตัวเนี่ยโอ้โหหลายเป็นสิบอะ เป็นไอดีที่ดูขยันเล่นดีนะครับคือคือตัวห้าดาวไม่ได้มีครบทุกตัวอะไรขนาดนั้นแต่ดูขยันเล่นดีนะ ซิงชิวเนี่ยอยู่ข้างหลังมากเลยแต่ก็แต่ก็เต็มนะซิงชิวก็ปั้นเต็ม Sacrificial Sword มีเฉินเหออยู่แอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เฉินเหอถือ Wave Breaker นะครับ Attack บวก Artifact เกือบเต็มเหมือนกันนะครับ เซียว เซียวก็ Artifact เกือบเต็มเอ๊ะทำไมมันดูเกือบเกือบเต็มจะมีแหว่งบวกสิบสองบวกสิบหกบ้างทุกตัวเลยนะ ผมว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเคลียร์ Abyss ได้อยู่แล้วนะเท่าที่ดูนะอาจจะไม่ได้แนะนำในเชิงของ Abyss สักเท่าไหร่อย่าง Abyss รอบนี้เนี่ยก็ ตัวน้ำแข็งเนี่ยก็มีการยูดิโอนามีเฉินเหอมีตี้ National Raiden มีแบบเล่นตี้อะไรก็ได้เอาจริงเคลียร์ Abyss รอบเนี้ยเออตัวแปะน้ำซิงชิวก็มี แล้วก็โมนาก็มีก็เล่นได้อยากเล่นอะไรก็เล่นนะไอดีนี้นะแต่สิ่งที่เราห้ามพลาดก็คือเดี๋ยวเราจะไปลองโนเอลกันดีกว่าเนอะ เราไปลองที่ไหนดีอะ เพราะว่า Abyss เขายังไม่ได้ลงอะถ้าเราเล่นตั้งแต่ชั้นเก้ามันจะง่ายไปปะ เราไปลองดัน artifact ใหม่ดีกว่า อ่า คอนเทนต์โบนัสนะครับ คอนเทนต์โบนัสวันนี้ เปิดประตูดัน artifact ใหม่นะ เพราะว่ายังไม่ได้เปิดนะ เราเดินทางกัน อันดับแรกนะครับ ให้ทุกคน warp มาที่ รูปปั้นนะ คือหรือถ้าไม่ได้มี warp เนี่ยก็เดินมาจากทางนี้ก็ได้นะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยัง ดัน artifact นะครับ ไปกันเลย ไปกัน เอ๊ะเดี๋ยวนะ จะว่าไปถ้าเกิดเราไปฟาร์ม artifact เซตนั้นน่ะ ไอ ดี นี้มันได้ใช้ไหมวะเนี่ย ไอ ดี นี้ไม่ไม่ได้เปิดอายาโตะ แล้วก็ มีเซียวอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะอยากได้ artifact ให้เซียวหรือเปล่า อ่า ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้เดินทางมานะครับ ใกล้ถึงหน้าดันแล้วนะครับ หน้าดันเนี่ยทุกคนจะสังเกตเห็นเป็น เป็นเหมือนหินสีม่วงๆอยู่นะครับ ไม่ใช่หินสีม่วงหินสีเหลืองๆนะครับ อ่า นี่นะครับ นี่นี่นี่ หินก้อนนี้นะครับ ทุกคน อ่า ดูนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปิดดัน artifact ใหม่นะครับ กลายเป็นคอนเทนต์ไกด์เปิดดันเฉยเลย นี่นะ สิ่งที่เราต้องการจะทำก็คือ ก่อนอื่นเราต้องเคลียร์ไอตัวมอนน่ารำคาญกลุ่มนี้ก่อนนะครับ เออ เราจะเคลียร์ยังไงล่ะเนี่ย ก็เปิดเลยแล้วกัน
Your grand finale!
นี่แน
Observe!
่
Time to clean up.
นี่แน่ นี่ สับ สับ ลงลงมา นี่ หมื่น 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 ทีละหมื่น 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 เรียบร้อย โอ้โห โนเอลพิโรธ มายืนทำตัวน่ารำคาญ
All in a day's work.
อ่าทีนี้เราต้อง วาง วางเสาตรงนี้ อ่า แล้วก็มันจะเปิดทางลมแบบนี้ อ่า เราก็ต้องกระโดดไป กระโดดไปที่หินก้อนใหญ่สุดตรงนี้ นะครับ ที่มันมีเหลืองๆนี่แหละ แล้วก็น่าจะเอาตัวดาบใหญ่มาฟาดได้ อ่า ฟาดไป แล้วก็มันจะมีคลื่นกระจายออกไปอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ มันก็จะไปโดนหินที่เราวางไว้เมื่อกี้ แล้วก็ไปบึ้มหินก้อนนั้นพอดีนี่ เห็นไหม ง่ายมากนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นรูแบบนี้เลยนะครับ กล้องก็จะซูมเข้าไปนะครับ
I'll catch up.
แล้วก็วิ่งเข้าไปเลย เอ้า เวรกรรมผมมาเล่นให้ ไอ ดี เขาเฉยเลย ขออภัยนะถ้าอยากจะผจญภัยเองอะไรเงี้ยนะ
Someone needs assistance.
ผมผิดไปแล้วนะครับ spoil เขาเฉยเลยนะครับ spoil ไอ ดี เฉยเลย และเราก็มาถึงนะหน้าดันเรียบร้อยนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ เร็วมากๆนะ เห็นไหม การเปิดดัน artifact ใหม่ไม่ยากเลยนะครับ เรามาลองดูสักรอบหนึ่งนะฮะ เราเปลี่ยน เปลี่ยนซายุเป็นตัวอื่นกัน จิงเฉินเหอ buff ตีธรรมดาได้นะ กด กด E อ่ะ ได้ไหม มีหยุนจิน มีหยุนจินตัวไหน buff ธาตุหินอีกอะโกโร่ อู้ทำไมตัวละคร ไอ ดี นี้เวลเยอะขนาดนี้เนี่ย ดูดิ เก้าสิบ แปดสิบ หมดเลย จริงเบเน็ตก็ได้มั้งใช่ไหม
Gonna be epic.
เอาเบเน็ตก็ได้จะได้แรงๆ เอาเบเน็ตดีกว่า เรา เรา buff แบบ buff สุดติ่งไปเลย มาดูกัน
I'll catch up.
ทีนี้เราอยากได้
Someone needs assistance.
Energy Recharge ให้คุณโนเอลนะครับ เราจะทำการเก็บพลังงานสักครู่ อ่า วิ่งเข้าวิ่ง วิ่งเข้าวิ่ง เดี๋ยวนะ โนเอลใช้ Serpent Spine ด้วย โอ้เนี่ยต้องรอเก็บ stack ด้วยนะเนี่ย เห็น stack ไหม คือผมไม่ค่อยใช้ ไม่ใช่ไม่ค่อยใช้ ผมไม่เคยใช้ดาบกระดูกนี่เลย ก็ไม่รู้เทคนิคดาบเท่าไหร่ แต่หลังๆเริ่มรู้แล้วจากคอมเมนต์ในช่องช่องคอมเมนต์ YouTube นะฮะ ว่าต้องยืนรอแป๊บนึงนะ ให้ให้มันวนๆอย่างนี้ครบห้าก่อน อ่ะมา มาเก็บ stack กัน
Black fly and leap.
นี่เก็บ stack พลังงาน ไม่ ไม่ใช่เก็บ stack พูดผิด
I'll catch up.
เก็บพลังงาน ขอพลังงานหน่อย
Steady as stone. And step.
พลังงาน อ่า เต็มแล้ว เต็มแล้วทุกคน มา set combo กดอันไหนก่อนดีอะ กดนี้ก่อน เป็น เน็ตปุ๊บ
Teamwork is dream.
หยุน จินนี่
Strike is one. How
แล้วก็โน เอลคิว
As a good knight should.
นี่มาแล้วครับ สองหมื่นเจ็ดพัน ครับ ฟาด สองหมื่นสี่ โอ้โห สองหมื่นสี่ สองหมื่นเจ็ด สามหมื่นสี่ โอ้โห โว้โว้ สามหมื่นหกนะฮะ โอ้โห จะเต็ม จะเต็ม นี่ นี่แน่ ไอหุ่น นี่แน่ นี่แน่ ไอหุ่น สองหมื่น จัดไปดิ ทำไมตีตัวนั้นไม่ถึงวะ ตัว ข้างๆเนี่ย
I must leave no stone unturned.
เอาหมดแล้ววะหมดหนึ่งเซต โอ้หนึ่งเซตหุ่นไม่ตายว่ะ เสียดาย เสียดาย เมื่อกี้จัดเต็มเลยนะ เมื่อกี้จัดเต็มมากเลยนะ เฮ้ย เอาใหม่ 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 นี่ก่อน กดนี่ก่อน
Going in!
อุ้ย ตัวละครหลักเบิร์ดหลายหมื่น ประมาณห้าหมื่นรวมกันเมื่อกี้
Break a leg!
ลูมินอะลูมินอย่างโหด
As a dutiful man would.
นี่แน่ นี่ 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 โอ้โห ทีมหินโนเอลของเรา เคลียร์ไปแล้วนะครับครับครับ อ่า เดซินหมดพอดีนะ ไม่กดรับแล้วกันนะ เรา เราไม่กดรับเพื่อประหยัดเรซิน เพราะว่าเอาจริง ไอ ดี นี้ก็ไม่รู้เขาจะฟาร์มเซนนี้ไปทำไมเหมือนกัน ก็นี่แหละพลังของโนเอล ไอ ดี นี้ก็ทรงพลังเอาเรื่องนะครับ แรงใช้ได้นะ เมื่อกี้ buff เต็มทุกอย่างก็แรงสุดที่เห็นประมาณ สามหมื่น กว่าๆเลยนะ สามหมื่นหกพัน เลยนะ ถ้าไม่คลีก็รู้สึกประมาณ หมื่นสองหมื่น อะไรเงี้ย ต่อครั้งเลยนะ โอ้โห สุดจริง ก็ประมาณนี้นะสำหรับรีวิว ไอ ดี นี้ที่เป็น Lumine ถือดาบมิสปีเตอร์นะครับ ก็ไม่รู้จะมีอะไรมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าน่าจะเคลียร์อบิได้หมดแล้วนะครับ และทุกตัวก็ปั้นเต็มหมดเลยนะครับ จะบอกว่าปั้นตัวไหนต่อนี่ก็เกรงใจนะ เพราะว่ามันก็ก็เต็มหมดแล้วนะ support ตัวเทพก็เต็มแล้วนะ ที่เหลือก็แค่อยากลองเปิดตัวไหนมาเล่นก็เปิดได้นะ ตัวที่คิดว่าเล่นได้อีกก็อาจจะเป็นแบบโกโร่อะไรอย่างงี้นะ เพราะมันเป็นตี้หินอยู่แล้วไง ถ้ามีอิโตะโกโร่มามันก็อาจจะเพิ่มความหลากหลายขึ้น ถ้ามีดาบใหญ่อิโตะมาอย่างเงี้ย ไอ้ดาบอะไรอะ ไอ้อะไรเขาเรียกอะไรว่าเรดฮอนสักอย่างอะ เอามาให้โนเอลเนี่ย ก็จะแรงขึ้นอีกนะฮะ อาจจะแรงขึ้นอีก ayaka กับคาซึฮะเนี่ย ไอ ดี นี้ยังไม่ได้มีด้วยซ้ำนะครับ แต่ตัวอื่นก็ดู full หมดแล้วนะครับ คือเป็น ไอ ดี ที่แบบไม่ได้มีตัวที่ ที่ผมผมอวยอะ <laughs> ไม่ได้มีคาซึฮะตัวอวยประจำช่องเรานะ ไม่ได้มีจงหลีด้วยนะ แต่ก็ด้วยความที่ทูที่เหลือเนี่ยมันปั้นเต็มหมดละ มันก็เลยน่า
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
จะดูง่ายดายนะน่าจะดูง่ายดาย ก็อยากเปิดก็เปิดได้นะตัวอื่น นะ แต่อย่างไอดีเนี่ยถ้าสมมุติเปิดอายาโตะมาเนี่ย
But where are those?
ก็เล่นกับใครดีอะ หยุนจิน หยุนจินเบนเน็ตอย่างนั้นเหรอ อาจจะไปเล่นตี้ Electro Charge แทนนะ เพราะฟิชเชลกับเปิดโถไอดีนี้ก็ถือว่า full ใช้ได้นะ เนี่ยคือเป็นเป็นไอดีตัวอย่างหนึ่งที่ถ้าเราปั้นตัวสี่ดาวที่เป็นตัวสี่ดาวเทพๆพวกชุดแรกๆให้เต็มหมดทุกตัว มันเคลียร์ได้เคลียร์ได้แทบทุกอย่างแล้วนะ คือไม่ต้องการตัวห้าดาวอะไร มากมายนะ
If you ever want to trade tactics.
ผมว่าไอดีนี้เนี่ยถ้าลงอบิสจริงเนี่ยตัวห้าดาวก็อาจจะมีหลายตัวที่ไม่ได้ใช้นะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ย เออเนี่ยคลีไม่ได้ใช้แน่ๆ เออเดี๋ยวนะเฉินเหอเนี่ยก็ไม่แน่ใจจะได้ใช้หรือเปล่ามิโกะเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ใช้หรือเปล่า คือมันใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เพราะมันมีตัวสีดาวที่เก่งพอกันแทนได้อะไรเงี้ยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ ไม่รู้จะปั้นตัวไหนก็เนี่ยไปปั้นพวกนี้แหละ เซียงหลิงซิงชิว ฟิชเชลไปโทเบเน็ตนะสุโครสนะครับผม ไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนจากกันเราดูแอมเบอร์สักตัวหนึ่งดิแอมเบอร์ได้ปั้นไหมผมว่าน่าจะปั้นอยู่นะ แอมเบอร์เจ็ดสิบนี่ไงโอ้โห เอาเอาเรซินจากไหนมาฟาร์ม artifact เยอะขนาดนี้วะเนี่ยแอมเบอร์ artifact เต็มอ่ะเป็นเซต burst เซต buff ด้วยอ่ะเล่นคือตี้เนี่ยเล่นตี้แอมเบอร์ฮูเต๋าแน่ๆอ่ะเป็น เป็นฮูเต๋าซูโครส ฮูเต๋าซูโครสแล้วก็ซิงชิวแล้วก็เออเดี๋ยวนะฮูเต๋าซูโครสซิงชิวแอมเบอร์แบบใช้ได้เลยอ่ะ เพราะว่าแอมเบอร์ถือ Elegy เนี่ยมันมันสามารถกด burst แล้วก็ buff buff ฮูเต๋า อี เอ็ม ได้ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยโอ้ยบอกเลยเถื่อน ฮูเต๋าเถื่อนแน่ๆจะว่าไปพูดไปก็อยากเล่นว่ะอ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ไปผมขออีกแป๊บนึง ผมขอเอาตี้ฮูเต๋าแอมเบอร์ไปบึ้มหุ่นเล่นอีกรอบนึง อ่ะเดี๋ยวนะเราตอนนี้เราเข้ามาแล้วแต่เราต้องห้ามลืมสลับหอกให้ฮูเต๋าก่อนแน่นอนนะครับเราต้องใช้โฮมานะครับ เราต้องใช้โฮมาแน่นอนคลิกเมทสองสามสามนะครับ
Silly churl, Billy churl,
โอเค แล้วก็ซิงชิวซูโครส
silly Billy hilly churl.
แอมเบอร์นะครับก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะครับ
Ooh.
เออเราจะลำดับ skill ยังไงดีเรากดเรากดซิงชิวก่อนไหม เดี๋ยวนะเรากดซิงชิวก่อนได้ไหมเราต้องกดแอมเบอร์ก่อนใช่ไหม เรากดแอมเบอร์ก่อนดีกว่าเอาชัวร์ดีกว่าแอมเบอร์ซูโครสซิงชิวฮูเต๋าเรียงไปดีกว่า เอ๊ะซิงชิวมันอยู่ แป๊บเดียวเอ้ย
Let me read you a verse.
ดาบซิงชิวมันอยู่นานสุดอะกดซิงชิวก่อนแล้วกันอ่าแล้วก็แอมเบอร์
Rain outlines your fate. No one escapes my sight.
อ่าแอมเบอร์แปะไฟ
Enhanced Animal Module seventy-five.
ซูโครส รวบไฟ
Stay clear.
แล้วก็ฮูเต๋าเฮ้ยว้ายซูโครสรวบเป็นน้ำเฉยเลย ต้องเอาใหม่ไหมเนี่ย โอ้ยแสนหนึ่งเมื่อกี้เฮ้ย แสนหนึ่ง ได้อยู่
Higher, higher, pants on fire!
นี่ขนาดซูโครสมันดึงน้ำไปนะเนี่ยมันทำไมมันได้อะ เอาใหม่ได้ปะเอาใหม่ได้ปะ อ่ะรอบ นี้แอมเบอร์
Let it rain.
ซูโครส
Witness the power of Guhua.
ซิงชิว
No, my soul.
เท่าไหร่อ่ะเจ็ดหมื่นสี่ว้าวว้าวตีนี้เล่นง่ายเนี่ยเล่นง่ายและดีด้วยอ่ะ ว้าวขขนาดผมเล่นมั่วๆนะเมื่อกี้ไม่รู้ซูโครสลดต้านไฟมอนหรือเปล่ารู้แค่กดกดไปมีอะไรกดไปอ่ะว้าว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 โอ้ very good very good very good Amber Energy โอเคก็ประมาณนี้นะจบแล้วจริงๆนะสำหรับของคุณ Laazy ครับผมก็สนุกสนานกันไปนะสองตี้นะ <laughs> ตี้โนเอล ซี หก ที่มี Traveler Lumine ถือดาบมิสปลิเตอร์แล้วก็ Amber ถือ Energy นะโอ้โหขนาดตัวห้าดาวไม่ได้เต็มไอดีแต่จัดตี้สนุกสนานมากนะเป็นเสน่ห์ของเกมนี้จริงๆเลย ก็ขอบคุณเจ้าของไอดีมากๆนะแล้วก็หวังว่าจะได้อะไรกันไปนะสำหรับรีวิวไอดีครั้งนี้นั่นเองนะครับก็วันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย